โอเคครับสวัสดีครับ ก็มาดูเรียลไทม์กันนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน โอเคครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟ304 ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เจอกันนาน มาก ไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหนนะ ผมลืมไปแล้วที่ผมลงคลิปครั้งล่าสุด วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวแล้วกันเป็นรีวิวตัวละคร เพราะว่าวันนี้ล่าสุดเนี่ยผมอ่ะ นี่ ผมเพิ่งพลังถึง130 ล้านนะครับ นี่ครับ130 ล้านนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่านะว่าผมใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะทีม meta ก็เป็นทีม meta หลักแบบที่พวก คนแบบ 100M บวกเนี่ยใช้กัน ปกติเลยก็คือเป็นตัว meta ที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับ อ่ะ tank top ก่อน tank top เนี่ย พลัง 24 ล้านครึ่ง 24 ล้าน5แสนนะ ก็จะใส่การ์ดเป็นเนี่ยเสื้อเนี่ยผมเพิ่งได้มาไอ้เสื้อเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพิ่งได้มาแล้วก็แบบ โอ้โห คือหาตั้งแต่สมัยด้วงอะด้วง SSR บวกแต่เพิ่งได้มาตอนเนี้ยนะครับ คือก็ได้เป็นครบเซตแล้วสำหรับเซต ชื่อเซตอะไรนะจักรกลใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้ลด damage ที่ตนเองได้รับอีก 30% มันดีอันนี้แหละ ก็ใส่เนี่ยแหละเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์ปกตินะครับ นี่แต่แผ่นนี้คือภูมิใจนำเสนอมาก เป็นโบนัส HP แล้วก็ พลัง HP แบบโคตรจะ perfect อะคือเกิดมาเพื่อแบบ tank top โดยเฉพาะเลยนะ คือสวย ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าสวยแล้วมันแบบชื่นใจเนอะปะได้เห็นแล้วแบบ โอ้โห ID เรานี่มันแบบได้การ์ดสวยขนาดนี้เลยเหรอวะ มันรู้สึกดีที่ได้เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอัตราต้านทานนะ ถามว่าทำไมไม่ใส่ HP ทำไมไม่ใส่เลือดใส่อัตราต้านทานเพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังมันเยอะ แค่นั้นแหละนะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นอัตรา damage ลดอัตรา damage อะไรต่างๆ เพราะว่าพลังมันเยอะ ถ้าเกิดใส่ HP อ่ะ แบบเป็นแผ่น HP พลังมันน้อย ไม่มีอะไรหรอก อยากให้พลังเยอะๆ มันดูเท่ดีนะ โอเค ส่วนแผ่นเนาะ แผ่นก็ใส่เป็น แทงทะลุกับเลือดนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่แผ่นคมดาบ อันนี้ชื่อแผ่นอะไรวะ แทงทะลุ ทำไมไม่ใส่แผ่นคมดาบที่มันบวกเลือดด้วย เพราะว่าพลังมันน้อย แค่นั้นแหละ แผ่นแทงทะลุพลังมันเยอะกว่า แล้วเอาจริงอะเวลาใช้งาน เข้าจริงๆอะมันทำให้ตีแรงกว่าเยอะเลยนะ ไอแผ่นแทงทะลุอะเพราะฉะนั้นแบบตั้งแต่โกเคสึและ พอมาเป็น tank top เนี่ยก็ใส่แผ่นแทงทะลุ ID ผมน่าจะใส่แผ่นแทงทะลุเกือบหมดน่ะ เพราะตอนเนี้ยเวลาได้แบบ พวกแผ่นทักษะเวล5เวล6เวล7อะไรเงี้ยจะเลือกเป็นแทงทะลุหมดเลยนะครับ นะเลือดอะเลือดอยู่ที่21ล้าน2แสนประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปเป็นราชาทะเลลึกพลังอยู่ที่ประมาณ23ล้านนะครับ ของที่ใส่จะเป็นเซตนินจา เซตนินจาโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็คือใส่เท่าที่มีนั่นแหละ มีอะไรก็ใส่ไป มันได้ความเร็วด้วยคือตอนนี้รู้สึกว่า มันต้องมีความเร็วติดไว้บ้างในทุกตัว สำหรับผมนะ เพราะว่า พอมาเป็น meta ของตัวอัศวินจักรกลใช่ป่ะ แล้วมันไม่ได้แบบ ตายติดโล่เหมือนเกริวแล้วอะตายแล้วมันตายเลยอะยิ่งถ้าเกิดทีมเราแบบได้เปิดเร็วแล้วตอนนี้มันมี passive ของตัวราชาทะเลด้วยอะใครเปิดก่อนโคตรได้เปรียบ คือสมมุติเราเร็วทั้งทีมแล้วแบบตีถล่มถล่มถล่มไป คือนกเขาอะนกไฟเขาชุบแทบไม่ทันนึกออกปะ เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเร็วทั้งทีมได้ก็จะค่อนข้างดี ผมก็จะใส่แบบเนี้ยเนี่ยใส่เป็นเซตนินจาอะไรเงี้ยมันให้มันมีความเร็วขึ้นไปหน่อยไม่ใช่แบบโดนเขาลุมยำก่อนแล้วเราเพิ่งได้ออกตีก็ไม่ทันกินแล้วนะครับ แผ่นก็ปกติทั่วไปนี่เป็น critical นะเออ อันนี้ก็ปกติทั่วไปนะครับ เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่เลือกเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เพราะว่ากัดกร่อนมันจะได้แรงด้วยนะ เพราะว่าตัวกัดกร่อนมันแบบ มันคิดจะตามพลังโจมตีพื้นฐานใช่ปะล่ะเออมันก็อยู่ที่ประมาณ2ล้าน6นะครับ ตัวนี้พลังโจมตี ตัวต่อไป ใต้ดินใต้ดินพลัง 21 ล้านนะครับ 21 ล้านก็จะใส่เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยใต้ดินกับ ทะเลลึกเนี่ยมันใช้ การโจมตีเป็น damage ต่อเนื่องใช่ไหมเผาไหม้แบบพิเศษกัดกร่อนแบบพิเศษ ซึ่ง 2 อันเนี้ยมันก็จะอิงความแรงมาจากพลัง โจมตีพื้นฐาน ผมก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ได้ใส่ cri ไม่ได้ใส่แบบ damage cri นะใส่เป็นเน้นเป็นโจมตีไปเลย ไอเสื้อตัวนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเห็นไหมเพิ่ม damage ลานประลอง 20% เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่มัน ulti แรงขึ้นแบบโอเคเลยนะ เพราะว่าไอ้จริง ๆ อันเนี้ยมันไม่มีในแถวแรกนะครับ ผม ไปสุ่มได้ชิ้นอื่นแถว 3 แล้วย้ายจากแถว 3 มาแถวแรกก็เลยเป็นเพิ่ม damage ลานประลอง 20% นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละนะครับ คือจะให้มีวิงวิงทุกอันเลยแต่จะให้ไป 4 ดาวเนี่ยไม่ไหวมันใช้ดาวเยอะตอนเนี้ยไม่ไหวนะครับ ไหวเท่านี้โจมตี2ล้าน4นะครับ อ่ะ อันนี้อะไรใต้ดินต่อไปนกไฟก็21ล้าน3แสนนะ นกไฟ21ล้าน3แสนก็ใส่เป็นเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์ปกตินะครับ นี่มีลด damage ลานประลองด้วยบวก10%นะเฮ้ยอันนี้ผมย้ายมาจากแถว3หรือเปล่าวะ ลืมไม่แน่ใจนะ หรือว่าสุ่มได้เองก็ไม่รู้นะครับ นี่อันนี้แต่อันนี้ย้ายมาจากแถว3แน่นอน HP 6%น่ะเออไม่รู้ย้ายมาจากไหน แต่ย้ายมาจากแถว3แน่นอน ก็เป็นปกตินะครับ อ๋อแผ่นผมลืมให้ดูแผ่นใช่ไหม แผ่นก็ใส่เป็นแทงทะลุเป็นหลัก ส่วนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ป้องกันอะมีอะไรก็ใส่ไปนะครับเนี่ยแทงทะลุเลเวล6ก็ใส่นะ เพราะว่าขนาดเลเวล6มันยังแบบพลังแบบ เยอะกว่า มันเพิ่มพลังเยอะกว่าแผ่นคมดาบเลเวล7อีกนะครับเนี่ยไอแผ่นป้องกันมีอะไรก็ใส่ไปนก แต่นกใส่คมดาบแหละ เพราะว่าแผ่นแทงทะลุไม่พอ ถ้าเกิดมีแผ่นแทงทะลุเยอะก็จะใส่อยู่นะครับ เป็นเลือดคมดาบก็เน้นเลือดเลือดอยู่ที่22ล้าน4คือเลือดเยอะกว่าแทงท็อปอีกอะ เป็นตัวจริงๆ เป็นตัวเอามายืนเฉยๆแต่เลือดเยอะกว่าอีกนะ ตัวต่อไปเป็นอัศวิน จักรกลอัศวินขับเคลื่อนนะครับ พลังอยู่ที่ 21 ล้านเหมือนกัน นี่23 24 23 21 21 21นะครับอ่ะตัวนี้พิเศษหน่อยนะ ผมจะใส่เป็นเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์ คือชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาจะใส่กันเป็นโจมตีความเร็วใช่ไหม แล้วก็คือจะเน้นความเร็วเพราะตัวเนี้ยถ้าเกิดยิ่งได้ออกก่อน มันก็จะยิ่งลดอะไรนะ ลด damage ฝั่งตรงข้ามได้เยอะ แต่ผมอะใส่เป็นเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์เลยครับทุกคน นี่เลือดอยู่ที่ 16 ล้านนะครับตอนนี้ แล้วแผ่นกะในส่วนของการ์ด buff ก็เป็นเลือดกับ โบนัส speed หน่อย แล้วก็อันนี้เป็นเลือดหมดเลย HP คีอันนี้ก็เป็น HP อันนี้แบบสุ่มได้เท่าไหร่ก็เอาไปตามอย่างนั้นนะนึกออกปะคือไม่ได้แบบเอาเน้นสวยมาก เน้นพลังเยอะ เน้นแบบให้มันดูมีอะไรไว้ก่อนแค่นั้นนะครับ เออแผ่น 2 อันนี้ไม่ได้แบบรีวิวเลย ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย อันนี้ผมใส่แม่นยำด้วยนะ ไอตัวเนี้ย เพราะว่ามันจะได้แบบติดไฟเยอะๆนะ นกก็ HP HP เออ มาต่อที่อัศวินจักรกลก็คือใส่ HP เหตุผลนะครับ ที่ใส่เป็น HP เป็นหลักเนี่ย เพราะว่า พอใส่เป็นโจมตีความเร็ว โอเค มันได้ออกก็จริง คือต้องไอ้นี่เราต้องแบบคิดก่อนว่าอัศวินจักรกลคือตัวที่จะได้ออก ulti แน่นอน เพราะว่า ulti ไม่ใช้ลูกไฟ แล้วต่อให้ใส่โจมตีเนี่ย ulti มันก็หวังผลไม่ได้เพราะมันตีโคตรจะเบา ต่อให้ใส่โจมตีนอกวะโจมตีความเร็วอ่ะมันตีเบามาก ผมก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นเลือด เพราะว่าพอถ้าเกิดเราใส่โจมตีเนี่ย มันบางมาก พอบางเนี่ยเดี๋ยวโดนกัดก่อนสะกิดนิดนึงก็ตาย โดนไฟไหม้สะกิดนิดนึงก็ตาย ระเบิดนิดนึงก็ตาย แล้วทีเนี้ยพอมันตายบ่อยๆ มันกลายเป็นยังไงครับ มันเป็นตัวปั๊มชีวิตของนกไฟไง คือนกไฟเนี่ยทั้งเกมพอตัวเนี้ยมันบางอ่ะ ชุบอยู่ตัวเดียว ชุบอยู่ตัวเดียวจนโควต้าชุบมันหมด แล้วก็ทีมเราก็เจ๊งนะครับแพ้ แต่พอผมใส่ HP เป็นเลือดแบบหนาๆอย่างเงี้ย เออเลือด 16 ล้านอย่างเงี้ย ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะคืออันตัวเนี้ยเป็นกลายเป็นเนื่องความด้วยความที่มันเป็นตัว HP เนาะเป็นตัวถึก ผมเล่นเป็นตัวถึกอะ่ะ มันตายตัวท้ายๆ มันทำให้เกิดว่า สมมุติตัวอื่นตายก่อนก็ได้ชุบตัวที่มันมีประโยชน์อะอย่างตัวเนี้ยตายง่ายราชาทะเลลึกเนี่ยตายง่ายก็ได้ชุบราชาทะเลมาเล่น นอกปะแต่ถ้าเกิดสมมุติแบบ เรามาชุบแต่ตัวนี้ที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 จนแบบมันไม่เหลือโควต้าชุบตัวอื่นมาเล่นเราก็จะแพ้ พอเปลี่ยนมาเป็น HP คือ ชีวิตดีมากขึ้นแบบ 300% คือทีมเก่งขึ้นเยอะนะครับก็เผื่อใครแบบลองเอาไปปรับใช้ดูก็ได้นะ อ่ะต่อไปมาเป็นแฟตนะครับ แฟตก็แน่นอนอยู่แล้วโจมตีความเร็วนะครับแต่ว่าพิเศษคือรองเท้ามี speed บวก10ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่โคตร rare แต่เดี๋ยวนี้ก็คือมีทุกคน <laughs> มีทุกคนแล้วนะหากันง่ายแล้วนะถ้าเกิดใครมี speed บวก20 30นี่ถือว่า rare กว่า เพราะว่าอันเนี้ย ถามว่าทำไมของผมแบบใส่3ดาวแล้วมาแบบ ถึงได้ speed บวก10อยู่แถวแรกเพราะผมย้ายมาจากแถว3นะครับจริงๆผมมีรองเท้า speed บวก10อยู่ หลายคู่เหมือนกันนะมี3อันอยากได้บวก20มั่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเลย นี่ เดี๋ยวนะอันไหนบวก10บ้าง นี่อันนี้ speed บวก10นะครับอยู่แถว3ชิ้นนี้ แล้วก็เมื่อกี้มีอันไหนอะพลังไฟไปไหนแล้ววะอ๋อก็คือชิ้นที่ใส่อยู่ ไหนอีกอะ นี้อันนึง นี่อีกอันนึงอันนี้2ชิ้นเนาะเป็นนินจากับไซบอร์กแล้วก็ มีพลังไฟอันนี้ก็คือเป็น3ชิ้นแต่อยากได้บวก20สักชิ้นหนึ่ง จะได้แบบทำให้ทีมมันเร็วขึ้นอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับความเร็วอยู่ที่ 1,508 นะ 1,508 คือถ้าเกิดว่า ได้ อ๋อมันจะเป็นกลยุทธ์ถ้าได้กลยุทธ์แบบสีทอง3ดาวทุกแผ่นก็จะเป็น 1,517 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือตอนนี้ top สุดก็น่าจะอยู่ที่ 1,517 แต่ของผมอยู่ที่ 1,508 นะครับตัวนี้ก็พลัง18ล้านน้อยสุดในทีมนะเพราะว่าเป็นตัวความไวนี่ ก็ทีมผมก็จะประมาณนี้แหละทีมหลัก24ล้าน23 21 21 21 18นะครับตัวอื่นก็แบบ ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆเป็นตัวที่เป็นทีม2ทีม3ไปนะครับเป็นตัวที่แบบ ไม่ได้อยู่ใน meta แล้วนะแต่จริงๆแล้วอะไอตัวเกริวนี่ก็ยังแอบเล่นได้นะเดือนเนี้ย คือเกริวเผลอๆยังเก่งกว่าตัว นี้ด้วยซ้ำตัวอัศวินจักรกลแต่เดือนหน้าเนี่ยพอเมลสกัดเข้าก็ ไออัศวินจักรกลน่าจะแบบเฉิดฉายมากกว่าเกริวแบบชัดเจนละตอนนี้มันยังแบบยัง เผลอๆเกริวเก่งกว่าอีกอะตอนเนี้ยเอาจริงอะนะแต่ก็ผมจะกลับไปเล่นเกริวก็ขี้เกียจรีของไปแล้วเพราะว่ารีของมาจนหมดแล้วนะครับ ไปดูอย่างอื่นกันบ้าง อันนี้ ฝึกสายอยู่ที่23เลเวล23ก็มันตัน24อะเนาะ ก็ ต่อไปเรื่อยๆอีกนานกว่าจะได้แต่ละขีดเนี่ยโคตรนานนะครับเพราะกว่าจะได้แต่ละแล้วดูมันใช้ดิเป็นแสนอะ อะไรอีกอะ มีอะไรให้ดูอีกตรงนี้ เอาไปดูบ้านดีกว่าไปดูบ้านดีกว่า อ่ะดูกลยุทธ์นี่ไง skill กลยุทธ์ตอนนี้ก็ใส่ความไวบวก2นะครับ คือ ที่เหลือผมใส่ค่อนข้างคละนะมันจะเราเนี่ยจะสามารถเน้นได้2แบบก็คือเน้นแบบได้ skill แบบนี้ใส่1 2 3 4ให้ครบได้ skill แบบนี้2คือไม่ได้เอา skill แต่เน้นเอา status แบบนี่อย่างนี้นะครับก็คือใส่แผ่นสีทองสีม่วงอะไรเงี้ยให้ครบเพื่อเอา status ยิ่งแบบ แผ่นสีม่วงครบ8ชิ้นก็จะยิ่งได้ status เพิ่มขึ้นถูกไหมเนี่ยอย่างอันนี้ก็ใส่เป็นเอา skill นะเห็นไหมสีม่วงก็จะไม่ได้โบนัสอะไรที่ช่วยเรื่องปีศาจเลยแต่อย่างอาวุธอย่างเงี้ยเห็นไหมผมไม่เอา skill ผมใส่เป็นแบบแผ่นมั่วๆเพื่อเอา status ตรงนี้มันก็จะทำให้แบบ สายอาวุธเรามันทั้ง ID อ่ะมันพลังขึ้นเพิ่มมาเป็น status พื้นฐานซึ่งมันทำให้เราพลังเยอะครับถามว่าเอา skill หรือเอา status ดีกว่ากัน ผมมองแล้วแต่คนถ้าเกิดเราอยากเล่น skill อยากได้ skill ก็เล่นถ้าเกิดเราอยากได้ status ให้ตรงเนี้ยให้ได้พลังเยอะๆให้แบบ ทีมทั้งทีมมันแน่นขึ้นแข็งขึ้นก็ทำ เพราะจริงๆแล้วมันแทบจะอาจจะต้องเลือกคือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีของแบบครบขนาดนั้นอย่างผมอ่ะก็ไม่ได้ มีแบบ อันอะสมมติอันเนี้ย ห้ามขยับ สีส้มเนี่ยสายอาวุธครบทั้ง4อันน่ะคือมันหายากมากที่จะแบบให้ลงล็อกทั้ง2ใช่ป่ะผมก็เลยเลือกเป็นอันนี้ดีกว่าเพราะว่า คือบางทีอ่ะต้องดูด้วยว่าเป็น skill นั้นมันจำเป็นหรือเปล่าอย่างกัดเงี้ยลบพิฆาตเงี้ย มันก็ ไม่ได้จำเป็นอ่ะผมมองว่าก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากแต่อย่าง skill ที่จำเป็นอย่างเงี้ยอย่างเลือดเย็นหรือว่าระเบิดเงี้ยจำเป็นก็ต้องใส่ให้เขาให้ได้เป็น skill ใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี่ยอย่างเนี้ย สาหัสอย่างเงี้ยก็ อัตรากระหน่ำตัวละครเพิ่มขึ้น ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> นึกออกปะผมก็เลยเลือกใส่เป็นแบบเลือกเน้นตาม status ดีกว่าอย่างต่อสู้ผมก็ใส่มั่ว ถ้าเกิดผมหาหยดเนี่ยผมหาหยด1กับ4ได้ผมก็คงจะใส่หยดแต่ตอนนี้ไม่มีก็ใส่แบบนี้ไปก่อนหรือผมหาแบบสูญเสียแผ่นที่3ได้ที่เป็นแบบสายต่อสู้ก็คงจะใส่แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับเทคนิคนี่ไม่ค่อยมีของเลย แผ่นส้มไม่ค่อยมีเลยส่วนพลังก็เนี่ยได้ skill อยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ได้อันนี้อยู่แต่ว่าไม่เต็มยังหาของไม่ครบ กลยุทธ์ก็ประมาณนี้นะครับบ้าน house นะครับ จริงๆ house ก็ไม่มีอะไร house ก็ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะประมาณนี้มาทักทายให้หายคิดถึงกันนะครับจะได้มีคลิปลงไปบ้าง สำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย
Taste of your own medicine.
Hey Girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.
Yeah.